ส่วนหลายจังหวัดรวมถึงกรุงเทพมหานคร ก็เจอปัญหาฝนตกแป๊บ น้ำท่วมปั๊บ ฝนตกแป๊บน้ำท่วมปั๊บ ผู้ว่าไม่รู้ไปเต้นอยู่ที่ไหนนะฮะ ล่าสุดอดีตผู้สมัครผู้ว่ากทม ดร.เอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับ ฝนตกน้ำท่วมกทมจมน้ำ อย่าเชื่อว่าแก้ไม่ได้ เรายังมีทางออก แต่ต้องเริ่มเดี๋ยวนี้ ดร.เอบอกว่าภัยแผ่นดินไหวคนไทยเจ็บตายสูญเสียที่ว่ามากแล้ว ภัยน้ำท่วม คนไทยเจ็บยิ่งกว่า เพราะมันคือภัยซ้ำซากครับ ตกปุ๊บท่วมปั๊บตกแป๊บท่วมปั๊บ สูญเสียโอกาส สิ้นเปลืองพลังงานชีวิต ประเมินเป็นมูลค่าไม่ได้ และไม่มีทีท่าไม่มีความหวังเลยว่ามันจะดีขึ้น ดร.เอ ดร.สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์จึงบอกว่า ยิ่งหากไม่คิดระยะยาว ไม่คิดจะทำอะไรระยะยาวทำแต่ระยะสั้น ถึงวันกรุงเทพจมน้ำคงย้อนกลับมาขอโทษลูกหลานไม่ได้ ดร.เอบอกผมเตือนจากใจจริงด้วยความห่วงใยเพราะชีวิตคนกรุงเทพแย่ลงที่เขาว่าปีนี้ฝนตกน้อยแล้วชาวบ้านยังเดือดร้อนขนาดนี้ถ้าหากฝนตกใหญ่ไม่กล้าคิดเลยว่าชาวบ้านจะสาหัสขนาดไหน ปัญหาน้ำท่วมกทมเพราะเป็นปัญหาเส้นเลือดใหญ่ต้องแก้ที่โครงสร้างระบบใหญ่ซึ่งใช้งานไม่ได้อย่าไปหวังเส้นเลือดฝอยว่าจะทำงานได้ดีถ้าเส้นเลือดใหญ่มันอุดตันจริงไหมครับ นักวิชาการระดับโลกถึงนักวิชาการชั้นนำของไทยหรือแม้แต่หลวงปู่ศิลาท่านพูดตรงกันว่ากรุงเทพจมน้ำแน่นอนไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่จริงชาวบ้านก็รู้สึกเพราะมันท่วมได้ทุกวันแม้ยังไม่ถึงฤดูน้ำเหนือและฤดูน้ำทะเลหนุนด้วยซ้ำ ย้ำอีกครั้งปัญหาน้ำท่วมแก้ไขได้ย้ำอีกครั้งปัญหาน้ำท่วมแก้ไขได้ถ้าเราเริ่มลงมือทำ เมืองอื่นเคยโดนน้ำท่วมหนักกว่ากรุงเทพ เขาก็แก้ไขได้มาแล้วทั้งนั้น ทั้งอัมสเตอร์ดัมเนเธอร์แลนด์เวนิสอิตาลีกรุงโตเกียวญี่ปุ่นกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซีย โปรดอย่าไปเชื่อว่าฝนตกแล้วน้ำต้องท่วม เพราะไม่งั้นโตเกียวเจอพายุไต้ฝุ่นรุนแรงกว่ากรุงเทพเป็นสิบเท่าโตเกียวคงจมทะเลไปนานแล้วแต่ไม่ครับเขาอยู่ได้สบายน้ำไม่ท่วมทำไมเขาทำได้ล่ะเราต้องเรียนรู้จากเขาครับ ดร.เอจึงบอกว่าปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพต้องวางแผนปรับโครงสร้างระบบดังต่อไปนี้ หนึ่ง เปลี่ยนผู้ว่ากทม <laughs> อันนี้ผมพูดเอง <laughs> ไม่รู้จะมีแม่งไว้เต้นเป็นวันแต่ละวันแต่ละวันไปทำไม มีหน้าที่ไลฟ์กับเต้นไอ้ห่านะครับดร.เอเสนออย่างนี้ครับปัญหาน้ำท่วมกทม ต้องวางแผนปรับโครงสร้างระบบดังต่อไปนี้ หนึ่ง ระบบเครื่องสูบน้ำต้องทำงานประสานกันไม่ใช่ต่างคนต่างสูบต่างคนต่างหน่วยงานแย่งกันซื้อปั๊มสูบสเปะสปะสูบย้อนไปย้อนมาตัวอย่างชัดๆคือสถานีสูบน้ำขนาดยักษ์ที่พระโขนงมีเครื่องสูบน้ำสี่สิบห้าเครื่องได้ทำงานไม่กี่เครื่องไม่มีน้ำให้สูบทั้งที่พื้นที่น้ำท่วมขังคลองตันถึงบางนาอยู่ใกล้สถานีสูบนิดเดียวแต่น้ำไปไม่ถึงเพราะ ระบบการสูบมีปัญหาครับ อันที่สองแก้มลิงใต้ดินทำเถอะครับรออะไรวะพิสูจน์กันมาทั่วโลกแล้วว่าเมืองใหญ่มีคนหนาแน่นพื้นที่รับน้ำบนดินกลายเป็นถนนเป็นอาคารบ้านเรือนไม่มีพื้นที่บนดินเหลือเลยดังนั้นต้องพักน้ำฝนย้ำต้องพักน้ำฝนไว้ใต้ดินพลางก่อนขณะฝนตก ไม่เช่นนั้นสูบน้ำรอระบายไม่ทันหรอกครับ เวลาฝนหยุดค่อยทยอยสูบออกปล่อยลงแม่น้ำเจ้าพระยา โตเกียวฮ่องกงสิงคโปร์กัวลาลัมเปอร์ก็ทำกันหมดแล้วและได้ผลจริง คำถามก็คือ เรารออะไร สาม ประตูกั้นน้ำทะเลหนุนปากแม่น้ำเจ้าพระยาถ้าไม่วางแผนทำเราเตรียมจมได้เลยครับอันนี้ไม่ล้อเล่นน้ำทะเลสูงขึ้นน้ำเหนือก็ลงมามากขึ้นสองน้ำมาเจอกันที่กรุงเทพเมื่อไหร่จมครับ หากเราไม่คุมระดับน้ำทะเลหนุนที่เป็นจุดตายของกรุงเทพเราจะไม่เหลืออะไรเลย ดร.เอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์บอกว่าผมพร่ำบอกไม่ใช่เพราะเป็นพ่อหมอแต่นักวิชาการทุกสำนักทั่วโลกพูดตรงกัน ว่าทางรอดของกรุงเทพคือต้องสร้างประตูกั้นน้ำทะเลหนุนเหมือนที่จาการ์ตากำลังทำโครงการการูด้าซีวอลกำแพงป้องกันเมืองจากน้ำทะเลหนุน อย่าคิดว่าคนอินโดเขาทิ้งเมืองหลวงนะครับ เขาย้ายไปนูซันตาราเพื่อลดความแออัด แต่เขาก็ทุ่มงบประมาณป้องกันจาการ์ตาเต็มที่ ด้วยความช่วยเหลือจากรัฐบาลเนเธอร์แลนด์กับเกาหลีใต้ ดร.เอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์บอกว่าผมเห็นใจคนกรุงเทพมหานครที่กำลังท้อแท้ไม่มีทางเลือกและผมขอเป็นกำลังใจให้ผู้รับผิดชอบขอให้ทุกท่านกลับมาจัดลำดับความสำคัญของงานเพราะการแก้ปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพทำเรื่องเล็กไม่ได้นะครับต้องไปแก้ที่ปัญหาใหญ่เท่านั้นจึงจะสำเร็จครับและต้องเริ่มเดี๋ยวนี้ก่อนที่จะสายเกินไป ด้วยความห่วงใย สุชัชวี สุวรรณสวัสดิ์ครับ